สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่หอดแล้วครับ วัดคลองร่วมพัฒนา ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัด สระแก้ว
ปาจีน
ปราจีนเดีย ผมคือมันหลงแต่กบินมาเป็นสระแก้ว มุก
เมื่อคืนนี่ตอนเขาพยายามพ่วงมาลูกพี่ตอนน้องได้ดูว่า ตอนนี้เขาไปอาบน้ำว่ะ ไปอาบน้ำเนี่ยพยายามพ่วง ผู้เฒ่าผู้ยามมากอดคอผมได้บ่หนูอ่ะถ้าได้ตัวนึงครับ ตาเบิ่งคลิปอยู่ท่านใช่ไหมเห็นอยู่ท่านเบิ่งอยู่ท่าน ยามมากอดไอ้จับผมได้ว่ะตอนผมลูกเบิ่งว่า ผมย่างไปอาบน้ำมากอดคอได้บ่หน้าได้ตัวนึงครับตาเบิ่งคลิปอยู่ท่าน ไอ้จำหน้าผมได้ว่ะ
ยอดอะไรเส้นนี้ ลือถนนเส้นนี้เนาะเฮ็ดเทคอนกรีตคือจังไงเส้นอยู่ ไอ้นั่นน่ะ อยู่สุวรรณภูมิอะเกษตรอะ งามแบบนั้นแหละ เส้นนี้รถบรรทุกก็แล่นหลายไหม ไหนได้รุ่นนั่นอีกจากโตสองโตเนาะ โอ้ย
ไอ้เขียนได้ไหมมา สามตัวได้แค่ได้มั้งเศร้าน่ะ
สี่ตัว สี่
เสียมือคืน
ครับ
ผมก็ได้หนูน้อยมาตัวนึงเนี่ยมันขึ้นไปรอบสองน่ะโอ้หามเอ้ยหนูน้อยเนาะ
โอ้ดีฟ้าวคักฟ้าวเนี่ยนะว่าโอ้ เสียดายเห็นแตะเลียด
ลั่นสอนมาได้ไปเมื่อคืนรอบสองน่ะทำพวกนี้หนูถือเนาะอันนี้เสียบต้องขาวถือหำเนาะ หามเอ้ยเนาะ ตัวยังไม่ทราบต้องเตะนะตัวไปแมงลั่นแล้วมันหลายเนาะ เอาวิ่งเนาะ แต่ว่าเขามันกินมันสู้กองแล้วเขากองแล้วกินสู้กองแล้ว เขาไปแจ้งเด็กโอ้
นะ
แจ้งเด็กมันมึนมันที่ไหลเขา
มันมึน
เขาไปแจ้งแห่มันมึนพูดอ๋อเนี่ย แต่ผมใส่อยู่บ้านผมไปแจ้งแห่ดิ ซื้อไปมาใส่รถขึ้นลั่นดีแท้เลยเนาะ
แตะไปมันก็เกาะอยู่แล้ว
แม่น
บัดนี้พอไปแต่งใส่มาสำเร็จทำนึงกับมึนโอ้
มันมึนไหม มันมึนออกก็ให้แต่มันมึนเข่าเนาะ
เออมันมึนเข่าเนี่ย
ผมว่าตู้เขาแจ้งแห่ละดี ไปแจ้งมันจะนั่นพูด มืออยู่บ้านไปแจ้งเนี่ยผมซื้อไป15ที่ไปห้างนี่ มันไม่อัดเข่าอ่ะ ลั่นนี่ติดรถ อันนี้มันก็ลั่นเนาะ เราก็ห่างง่ายกว่ากันเพราะเขาก็แจ้งเลย
เรียนมันเกาะน้อยเดี๋ยวมันก็ติดแล้ว
แม่น
อันนี้โอ้ใส่สำเร็จทำนึงกับมึน หมดแล้วนะ ว่าที่ไอ้ เบิดฤดูกาลหานูนี่นิ้วนี่
นี่มันตีเขาบางเนี่ยมันเจ็บเนี่ย
เงืด
เจ็บข้างเนี่ย โอ้เจ็บ
เงืดแต่อันเวทกรรมมีจริงอันนี้เนาะกันย่างไปเหยียบกับเจ้าของ <laughs> ล็อกนิ้วโป้ตีนมับเลยว่าโอ้ยหามไง เวทกรรมนำทันแล้ว กลับมันนึงวะ เนี่ยมาเข้าทางนี้แล้วเนี่ย โรงแรมไฮเทค ตามเบิ้งคลิปของ สร้างสิทธิ์
เสียงนิสัย
แหมของร่วมพัฒนาตำบลลาดตะเคียน นกน้อยก่อนตอนเอาแล้วก็เสก
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
เอา17งานเขาก็หลายในเสียงอีสานเนาะ ว่าหลายงานเขาก็มี
ก็เล่นเล่นซ่อนกันกับเขากันหลายงานแล้วเนี่ยแหละ
เออท่านสวนนี้เนี่ย
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันสองโลใช่ไหมเดี๋ยวเบื้องกู สามกูเสร็จก่อน เจ้าว่ามันต้นนึงเนี่ยได้พอ5 กิโลป่ะ หัวมันน่ะ
ขอแล้วเนาะมันหัวใหญ่อ่ะเออหัวใหญ่อ่ะ
พอไหมป่ะ
แล้วมันหัวมันใหญ่ไม่อย่างนั้น ว่า10พุ่นเหรอแล้วเงา
5 โลนี่10 บาท แต่มาต้นละ10 บาท ปลูกจากหมื่นต้นก็ได้เงินแสนแล้วตัวแต่ว่า
ได้แล้วมันไม่
หมื่นต้นใช้พื้นที่อย่างไรเนาะ
บ้านไม่ได้ทำแต่ว่าเพิ่นมีรถฉีกรถทุกรถนั่นเนาะเพิ่นจ้างเพิ่นตัดเพิ่นเลี้ยงซื้อเนาะปีนี้เพิ่นก็ได้เพิ่นหน่อยแค่40 50ไร่เนาะเพิ่นเยอะเนาะทั้งมันทั้งอ้อยเนาะ ออกมันใส่อ้อยออกอ้อยใส่มันนั่นน่ะ คนงานบ่อื่นบ่อยากเนาะ แต่ก่อนผมอยู่บ้านไม่ไปใส่เลยคนงานแกประจำ
มันบ่มีหนูดอกมันว่ามันแรงบ่วะ มีแต่ปลามันเพิ่นน่ะ อยู่คูนั่นอยู่นั่นน่ะ โอ้แต่มันก็เป็นหญ้าแบบแห้งว่ะ นอกจากคลองห้วยเด้อ
มันนั่นเขาไปเล่นอยู่ใส่ว่าปลาบักขามมีปลาบักขามมาเนาะ
เพชรบูรณ์
แม่นบอกว่า ปลาหัวยางไปเนาะปลาเขาโคตรเนาะ โอ้ หอยหนูกัดแหลกเรียบแบบใส่กับ แม่บ่มีหนูกินแม่ เลือดไหลวะ นี่ของไอ้เหลวบ่มี
นี่เด้นี่ว่า บ้านคลองร่วม งาน เป็นวัด
งานวัดเหมือน
นี่เด้องานนี่
โอ้บ้านเฮ็ดงามแท้วะ
วัดเอา งานวัดต้น
หมดแล้ว
นี่ร้านค้าแต่ว่ามีร้านค้า
ร้านค้าเพิ่นบ่ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ นี่สม มีลูกยำลูกชิ้น10 บาท นี่วะ กระเพาะปลาป่ะ ตาแซ่บเนี่ยป่ะ นี่เสียกรอก
ขวาขวา
ตะจ่อยมาแล้วตะจ่อย ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง
มันรถนี่
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ